เราต้องอ้อนเขา
อืม
แล้วเราต้องเล่นตัวปะ
เล่นตัวดิคุณ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เฮ้ยคุณ
อ๋อ
อย่าตามใจน้อง เล่นตัวก่อนเล่น
นิดนึง
เอาละต้องเล่นตัวนิดนึงใช่ไหมเดี๋ยวง่ายไป
ตัวก่อน อ่า สมมติวันนี้พี่กำลังงอนน้องอยู่กอดอก
อืม
เอางอน
กอดอกเออกอดอกเป็นคนงอนน้องมาน้องมานี่แล้วเราก็จะค่อยๆเดินเข้าไป
พ่วงกับพ่วงกับ เราจะต้องเล่นตัวนิดนึง
งอตรงนั้นไม่ได้เหรอ
เล่นตัวนิดนึง
งอนตรงนั้นเดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปแบบเฮ้ยเราทำตัว
อ๋อ
เราโกรธอยู่
ผิดอะ
โกรธ
โอเค
เรางอน
อยู่
โอเค
เรางอน
โกรธอยู่งอนอยู่ใช่ไหม
อืมงอนอยู่นิดนิดเดียวพอนิดเดียวไม่ต้อง
นิดเดียวพอ
เอาละครับตอนนี้นะครับมิวนะฮะก็ได้ยืนรอพี่กัฟมาซึ่งตอนนี้เลยเวลาแล้วประมาณสิบห้านาที
ครับ
พี่กัฟเอ้ยพี่มิวเลยบอกว่าเฮ้ยไม่อยากดูหนังแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่อยากดูหนังแล้วอะ
เออไปดีกว่าจะกลับบ้านแล้ว
ไปดีกว่าจะกลับบ้านแล้ว
เออเอ้ย
เอ้ยจะโอ้โหรุนแรง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
กลับวิ่งเข้ามาทันทีพับพับพับ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ยัง ยังยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เฮ้ย ใจเย็น
โอ้โหยกมือไหว้เลย
ขอโทษ
ไปเลยนะอ่ะกลับเราเริ่มกันเลยดีกว่า
อืม
มิว ไปดูหนังกันผมอยากดูหนังอ่ะ โอ้พี่มิวครับ พี่มิวครับ พี่มิว พี่มิวผมอยากดูหนังอ่ะพาผมไปดูหนังหน่อยนะ
ไม่อยากดูแล้ว โอ้ยโอ้ยขอโทษ
เออ อุ้มไปเลยเนาะ
เหมือนเด็กไงเหมือนเด็กที่แบบเวลางองแงกับแม่
เออตะกี้ก็จะถามเลยพี่มิวสามขวบแน่ๆตอนนี้ไปต่อเอาไป
ไปครับพี่ไปดูหนังกัน
เออจะยอมหรือยัง
พี่มิวไปดูหนังกันเร็ว
ยอมไหม
ยอมไหม
อะไรนะ
พี่มิว
ต้องเล่นตัวต่อปะ
เอาเล่นตัวต่อไหมดีนะยังไงดีนะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงมา
นิดนึง
พี่มิวครับไปดูหนังกัน
ไม่เอาไม่อยากดูแล้ว
และและอยากทำอะไร
เฮ้ย
อยากกินข้าวหิวแล้ว
โอเคงั้นไปกินข้าวกัน
ไป
เฮ้ย
เอ้ยไม่เอา
เฮ้ย
ไปดูหนังไปดูหนัง
โอ้โห
โอเคไปดูหนังกันนะไปดูหนัง
เราต้องเล่นตัวอยู่ไหม
เออไม่ต้อง
กันนะ
ไม่ต้องแล้ว
แล้วล่ะฮะอ่ะตอนนี้เราไปดูหนังกันเถอะเออไปไปไปเย้
เย้
ไปไปดูหนังครับ
เตะ